อืม
ตั้งแต่ตรงนี้ไปอ่ะเป็นป่าตลอด
โอ้แล้วเอาลูกลัง มาถมที่ทางลาดยางได้ไงเนี่ย โอ้ย อันนี้เป็นหินดินหินลูกลังใช่ไหมครับ
เป็นดินลูกรังครับหน้ายางมะตอยมัน
ดินลูกลังเนาะ
ร่อนไปหมดแล้วครับ
ถนนเส้นนี้นี่ประมาณ สร้างเสร็จประมาณกี่ปีฮะเนี่ย
ตอนนี้ ครบ1 ปีพอดีครับผม
ครบ 1 ปีพอดีเนาะ โอ้ครบ1 ปีเนี่ย
ก็ตั้งแต่สร้างมาคือถนนจะผุอยู่ตลอด คือมีการ
แล้วเอาดินลูกรังมา กบตรงส่วนที่ลาดยางเนาะ
ใช่ใช่ ดูรถด้วย ดินทั้งนั้น
ตรงนี้มันบางมากนะ ถึง10 เซนไหมเนี่ย
น่าจะไม่ถึง
ไม่ถึง10 เซนแน่เลย
แค่นี้
โอ้ ไม่ถึง5 เซนเลย ผมทำช่อง8ไปแล้ว อันนี้ความหนาของถนนนี่โหแค่ประมาณ เดี๋ยวนะฮะ แล้วพี่เอาเส้นสีขาวนี่ไปวัดกับเหรียญให้หน่อยฮะ
2 เซน 2 เซน
เหรียญไม่เอาเหรียญ10นะวัดกับเหรียญ
เออ อ่ะ1 เหรียญ
ก็ประมาณ2 เหรียญ 5เนาะ
2 เหรียญ 5
เดี๋ยวไปวัดอีกทีว่า2 เหรียญ 5เนี่ยมันยาวกี่เซนเนาะ
เซน
ดีครับนี่ใช้ถนนเส้นนี้ประจำหรือเปล่าครับ
สวัสดี ประจำค่ะทุกวัน
ทุกวันเลยแล้วรู้สึกว่าเกิดอันตรายมั้งไหมกับถนนที่เพิ่งสร้างมาใหม่แล้วก็เนี่ยผุพังแล้วก็เอาถนนเอาหินลูกรังมาโรยบนทางเนี่ยมันลื่นไหมฮะ
อะ อันตรายอยู่แต่ไม่เขาซ่อมแซมมาเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขาอะเนาะ
เขาซ่อมแซมอยู่ตลอด
ใช่
ถนนเส้นนี้เปิดมานานหรือยังฮะ
ถึงเท่าไหร่แล้ว
วันที
ทราบไหม่
ปีหนึ่งแล้วมั้ง
ปีหนึ่งเนาะ
ปีหนึ่งวันที่28 สิงหา
28 สิงหา
แล้วถนนนี่พังเยอะไหมครับตลอดเส้นทางเนี่ย
เยอะเยอะ <laughs> ตลอดหลาย
หลายจุดเลยเหรอ
ตลอดทางเลย
จุดเยอะมาก
แล้วเขาซ่อมด้วยการเอาลูกรังมาโรยบนถนนลาดยางอ่ะแล้วมีความรู้สึกไงฮะ
<laughs> ก็ มันก็ต้องระมัดระวังอะเนาะเราก็ไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
อยากจะฝากกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมครับ
ก็
ว่าจะ
ทำไมมันเสียบ่อยจังแล้วไฟดับบ่อยด้วย
ไฟดับด้วยถนนก็เสียบ่อยด้วย
<laughs> ใช่ ถนนสวยๆเดี๋ยวนี้ไม่สวยแล้วตาบโน่นตาบนี่อยู่นั่นนะ <laughs> พอซ่อมแล้วมันก็พังอีกซ่อมแล้วก็พังอีกอ่ะ
ซ่อมบ่อยเลยใช่ไหม
บ่อยบ่อย
คือสร้างไม่ถึงปีแล้วก็พังเลยเหรอ
โอ
โอ้โหเนี่ยมั้ย
้
แค่เดือนพังแล้ว
โอ้โหได้ยินเสียงไหมฮะ
ไม่กี่เดือนก็พังแล้ว
แต่ประมาณ2 เดือนก็พังเลย
2 เดือนพังเลยเหรอ
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ตรงส่วนของคอนกรีตที่หนาเท่าไหร่ครับพี่ มีไหมรายละเอียด
ถึงลาดยางนะครับ
ในส่วนนี้ถ้าสมมุติว่าแกะถนนมาเนี่ยจะต้องมี10 เซนเพราะมัน2ชั้น
ครับ ใช่
คือชั้นแรกนี่เป็นอะไรนะพี่
ตัวเนี้ยครับ
ก็คือ
ลองผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตเกรด
อ่า
60-70
ก็คืออันนี้ก็คือ5 เซนติเมตร
ครับ5 เซนแล้วก็มีผิวข้างบนอีก
แล้วก็ลาดยางไปอีก อีก5 เซน
ครับอีก5 เซน
รวมกันถ้าเกิดว่าหยิบถนนผ่าถนนออกมาดูจะต้องมี10 เซนใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ความหนาของถนนนี่โหแค่ประมาณ เดี๋ยวนะฮะ แล้วพี่เอาเส้นสีขาวนี่ไปวัดกับเหรียญให้หน่อยฮะ
2 เซน 2 เซน
เหรียญไม่เอาเหรียญ10นะวัดกับเหรียญ
เออ อ่ะ1 เหรียญ
ก็ประมาณ2 เหรียญ 5เนาะ
2 เหรียญ 5
เดี๋ยวไปวัดอีกทีว่า2 เหรียญ 5เนี่ยมันยาวกี่เซนเนาะ
บอกว่าน้อง ไม่ได้เช็คคนละผิด เช็ค
ได้
0401